โปรแกรมสั่งจิต ปาฏิหาริย์คำขอบคุณยามเช้า ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ดถึงเก้าสิบ วัน สร้างพลังงานบวกให้กับตัวเอง ด้วยคำยืนยันเชิงบวก ขอบคุณที่ฉันตื่นมามีลมหายใจ ขอบคุณที่ฉันสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณทุกอวัยวะที่ทำงานด้วยความรัก ขอบคุณที่ฉันมีบ้านอยู่อย่างอบอุ่น ขอบคุณที่ฉันมีรถให้ขับไปไหนมาไหนปลอดภัย ขอบคุณเครื่องใช้ที่บ้านที่ฉันได้ใช้อำนวยความสะดวก ขอบคุณอาหารและน้ำดื่มที่ฉันรับประทานอย่างอร่อยทุกวัน ขอบคุณเสื้อผ้าและกางเกงที่ฉันได้สวมใส่ ทำให้ฉันดูดีมีเสน่ห์ทุกวัน ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลฉันทุกวัน ขอบคุณธุรกิจการงานที่เจริญรุ่งเรืองทุกวัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันได้รับมาตั้งแต่ในอดีต ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันมีอยู่และที่กำลังเข้ามา ขอบคุณที่ฉันยืนหยัดและไปต่อในด้านดี ขอบคุณที่ฉันมีโอกาสที่ดีมากมายทุกวัน ขอบคุณที่ฉันมีคนรักที่ดี มีรักแท้และใส่ใจฉัน ขอบคุณกัลยาณมิตรที่เกื้อกูลสนับสนุนฉัน ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาสู่ธุรกิจของฉันมากมายทุกวัน ขอบคุณครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนวิชาให้กับฉันจนได้ดี ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำเนิดฉันมา ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้และที่ผ่านมา ฉันสำนึกรู้คุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมี ขอบคุณที่ฉันได้พบสัจธรรมแห่งชีวิต ขอบคุณที่ฉันเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัย ขอบคุณที่ฉันได้ทำงานที่ฉันรัก ขอบคุณที่ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ขอบคุณที่ฉันมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมในชีวิต ขอบคุณสมองอันอัจฉริยะของฉัน ขอบคุณสมองพันล้านของฉัน ขอบคุณตัวเองที่รู้คุณค่าของงานและเงิน ขอบคุณหนังสือที่ฉันได้อ่านเพิ่มพูนความรู้ให้ฉันทุกวัน ขอบคุณเครื่องสำอางที่ทำให้ฉันดูดีมีเสน่ห์ ขอบคุณทุกโอกาสที่ดีในชีวิต ขอบคุณผู้ใหญ่ที่เมตตา เกื้อกูล สนับสนุน และให้งานฉันเสมอมา ขอบคุณทุกสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับฉัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันมีชีวิตอยู่ มีลมหายใจ ขอบคุณที่ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อวัยวะทำงานเป็นปกติ ขอบคุณที่ฉันมีความแข็งแกร่งในจิตใจและร่างกาย ขอบคุณที่ฉันมีอารมณ์สมดุลทุกวัน ขอบคุณที่ฉันมีการตอบสนองเชิงบวกทุกครั้ง ขอบคุณตัวเองที่มีสติปัญญา มีสติมากมายในการแก้ปัญหา ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกื้อกูลสนับสนุนฉันตลอดไป ชีวิตของฉันโชคดีตลอดไป มีข่าวดีสำหรับฉันตลอดไป มีโอกาสที่ดีสำหรับฉันตลอดไป ฉันใช้ชีวิตด้วยการอยู่ในปาฏิหาริย์ทุกวัน ขอบคุณยามเช้าที่ทรงพลัง ในทุกวันฉันเป็นคนสดใสร่าเริง ฉันทำงานใช้ชีวิตด้วยความทรงพลัง ฉันมีความกระตือรือร้นและแอคทีฟ ฉันใช้ชีวิตด้วยความสุขสงบ ฉันได้พบความสุขสงบที่แท้จริงในชีวิต ขอบคุณการมีชีวิตอยู่ที่แสนสุขของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ฉันตื่นมามีลมหายใจ ขอบคุณที่ฉันสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณทุกอวัยวะที่ทำงานด้วยความรัก ขอบคุณที่ฉันมีบ้านอยู่อย่างอบอุ่น ขอบคุณที่ฉันมีรถให้ขับไปไหนมาไหนปลอดภัย ขอบคุณเครื่องใช้ที่บ้านที่ฉันได้ใช้อำนวยความสะดวก ขอบคุณอาหารและน้ำดื่มที่ฉันรับประทานอย่างอร่อยทุกวัน ขอบคุณเสื้อผ้าและกางเกงที่ฉันได้สวมใส่ ทำให้ฉันดูดีมีเสน่ห์ทุกวัน ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลฉันทุกวัน ขอบคุณธุรกิจการงานที่เจริญรุ่งเรืองทุกวัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันได้รับมาตั้งแต่ในอดีต ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันมีอยู่และที่กำลังเข้ามา ขอบคุณที่ฉันยืนหยัดและไปต่อในด้านดี ขอบคุณที่ฉันมีโอกาสที่ดีมากมายทุกวัน ขอบคุณที่ฉันมีคนรักที่ดี มีรักแท้และใส่ใจฉัน ขอบคุณกัลยาณมิตรที่เกื้อกูลสนับสนุนฉัน ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาสู่ธุรกิจของฉันมากมายทุกวัน ขอบคุณครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนวิชาให้กับฉันจนได้ดี ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำเนิดฉันมา ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้และที่ผ่านมา ฉันสำนึกรู้คุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมี ขอบคุณที่ฉันได้พบสัจธรรมแห่งชีวิต ขอบคุณที่ฉันเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัย ขอบคุณที่ฉันได้ทำงานที่ฉันรัก ขอบคุณที่ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ขอบคุณที่ฉันมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมในชีวิต ขอบคุณสมองอันอัจฉริยะของฉัน ขอบคุณสมองพันล้านของฉัน ขอบคุณตัวเองที่รู้คุณค่าของงานและเงิน ขอบคุณหนังสือที่ฉันได้อ่าน เพิ่มพูนความรู้ให้ฉันทุกวัน ขอบคุณเครื่องสำอางที่ทำให้ฉันดูดีมีเสน่ห์ ขอบคุณทุกโอกาสที่ดีในชีวิต ขอบคุณผู้ใหญ่ที่เมตตา เกื้อกูล สนับสนุน และให้งานฉันเสมอมา ขอบคุณทุกสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับฉัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันมีชีวิตอยู่ มีลมหายใจ ขอบคุณที่ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อวัยวะทำงานเป็นปกติ ขอบคุณที่ฉันมีความแข็งแกร่งในจิตใจและร่างกาย ขอบคุณที่ฉันมีอารมณ์สมดุลทุกวัน ขอบคุณที่ฉันมีการตอบสนองเชิงบวกทุกครั้ง ขอบคุณตัวเองที่มีสติปัญญา มีสติมากมายในการแก้ปัญหา ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกื้อกูล สนับสนุนฉันตลอดไป ชีวิตของฉันโชคดีตลอดไป มีข่าวดีสำหรับฉันตลอดไป มีโอกาสที่ดีสำหรับฉันตลอดไป ฉันใช้ชีวิตด้วยการอยู่ในปาฏิหาริย์ทุกวัน ขอบคุณยามเช้าที่ทรงพลัง ในทุกวันฉันเป็นคนสดใสร่าเริง ฉันทำงานใช้ชีวิตด้วยความทรงพลัง ฉันมีความกระตือรือร้นและแอคทีฟ ฉันใช้ชีวิตด้วยความสุขสงบ ฉันได้พบความสุขสงบที่แท้จริงในชีวิต ขอบคุณการมีชีวิตอยู่ที่แสนสุขของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ฉันตื่นมามีลมหายใจ ขอบคุณที่ฉันสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณทุกอวัยวะที่ทำงานด้วยความรัก ขอบคุณที่ฉันมีบ้านอยู่อย่างอบอุ่น ขอบคุณที่ฉันมีรถให้ขับไปไหนมาไหนปลอดภัย ขอบคุณเครื่องใช้ที่บ้านที่ฉันได้ใช้อำนวยความสะดวก ขอบคุณอาหารและน้ำดื่มที่ฉันรับประทานอย่างอร่อยทุกวัน ขอบคุณเสื้อผ้าและกางเกงที่ฉันได้สวมใส่ ทำให้ฉันดูดีมีเสน่ห์ทุกวัน ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลฉันทุกวัน ขอบคุณธุรกิจการงานที่เจริญรุ่งเรืองทุกวัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันได้รับมาตั้งแต่ในอดีต ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันมีอยู่และที่กำลังเข้ามา ขอบคุณที่ฉันยืนหยัดและไปต่อในด้านดี ขอบคุณที่ฉันมีโอกาสที่ดีมากมายทุกวัน ขอบคุณที่ฉันมีคนรักที่ดี มีรักแท้และใส่ใจฉัน ขอบคุณกัลยาณมิตรที่เกื้อกูลสนับสนุนฉัน ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาสู่ธุรกิจของฉันมากมายทุกวัน ขอบคุณครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนวิชาให้กับฉันจนได้ดี ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำเนิดฉันมา ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้และที่ผ่านมา ฉันสำนึกรู้คุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมี ขอบคุณที่ฉันได้พบสัจธรรมแห่งชีวิต ขอบคุณที่ฉันเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัย ขอบคุณที่ฉันได้ทำงานที่ฉันรัก ขอบคุณที่ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ขอบคุณที่ฉันมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมในชีวิต ขอบคุณสมองอันอัจฉริยะของฉัน ขอบคุณสมองพันล้านของฉัน ขอบคุณตัวเองที่รู้คุณค่าของงานและเงิน ขอบคุณหนังสือที่ฉันได้อ่านเพิ่มพูนความรู้ให้ฉันทุกวัน ขอบคุณเครื่องสำอางที่ทำให้ฉันดูดีมีเสน่ห์ ขอบคุณทุกโอกาสที่ดีในชีวิต ขอบคุณผู้ใหญ่ที่เมตตา เกื้อกูล สนับสนุน และให้งานฉันเสมอมา ขอบคุณทุกสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับฉัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันมีชีวิตอยู่ มีลมหายใจ ขอบคุณที่ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อวัยวะทำงานเป็นปกติ ขอบคุณที่ฉันมีความแข็งแกร่งในจิตใจและร่างกาย ขอบคุณที่ฉันมีอารมณ์สมดุลทุกวัน ขอบคุณที่ฉันมีการตอบสนองเชิงบวกทุกครั้ง ขอบคุณตัวเองที่มีสติปัญญา มีสติมากมายในการแก้ปัญหา ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกื้อกูลสนับสนุนฉันตลอดไป ชีวิตของฉันโชคดีตลอดไป มีข่าวดีสำหรับฉันตลอดไป มีโอกาสที่ดีสำหรับฉันตลอดไป ฉันใช้ชีวิตด้วยการอยู่ในปาฏิหาริย์ทุกวัน ขอบคุณยามเช้าที่ทรงพลัง ในทุกวันฉันเป็นคนสดใสร่าเริง ฉันทำงานใช้ชีวิตด้วยความทรงพลัง ฉันมีความกระตือรือร้นและแอคทีฟ ฉันใช้ชีวิตด้วยความสุขสงบ ฉันได้พบความสุขสงบที่แท้จริงในชีวิต ขอบคุณการมีชีวิตอยู่ที่แสนสุขของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ฉันตื่นมามีลมหายใจ ขอบคุณที่ฉันสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณทุกอวัยวะที่ทำงานด้วยความรัก ขอบคุณที่ฉันมีบ้านอยู่อย่างอบอุ่น ขอบคุณที่ฉันมีรถให้ขับไปไหนมาไหนปลอดภัย ขอบคุณเครื่องใช้ที่บ้านที่ฉันได้ใช้อำนวยความสะดวก ขอบคุณอาหารและน้ำดื่มที่ฉันรับประทานอย่างอร่อยทุกวัน ขอบคุณเสื้อผ้าและกางเกงที่ฉันได้สวมใส่ ทำให้ฉันดูดีมีเสน่ห์ทุกวัน ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลฉันทุกวัน ขอบคุณธุรกิจการงานที่เจริญรุ่งเรืองทุกวัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันได้รับมาตั้งแต่ในอดีต ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันมีอยู่และที่กำลังเข้ามา ขอบคุณที่ฉันยืนหยัดและไปต่อในด้านดี ขอบคุณที่ฉันมีโอกาสที่ดีมากมายทุกวัน ขอบคุณที่ฉันมีคนรักที่ดี มีรักแท้และใส่ใจฉัน ขอบคุณกัลยาณมิตรที่เกื้อกูลสนับสนุนฉัน ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาสู่ธุรกิจของฉันมากมายทุกวัน ขอบคุณครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนวิชาให้กับฉันจนได้ดี ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำเนิดฉันมา ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้และที่ผ่านมา ฉันสำนึกรู้คุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมี ขอบคุณที่ฉันได้พบสัจธรรมแห่งชีวิต ขอบคุณที่ฉันเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัย ขอบคุณที่ฉันได้ทำงานที่ฉันรัก ขอบคุณที่ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ขอบคุณที่ฉันมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมในชีวิต ขอบคุณสมองอันอัจฉริยะของฉัน ขอบคุณสมองพันล้านของฉัน ขอบคุณตัวเองที่รู้คุณค่าของงานและเงิน ขอบคุณหนังสือที่ฉันได้อ่านเพิ่มพูนความรู้ให้ฉันทุกวัน ขอบคุณเครื่องสำอางที่ทำให้ฉันดูดีมีเสน่ห์ ขอบคุณทุกโอกาสที่ดีในชีวิต ขอบคุณผู้ใหญ่ที่เมตตา เกื้อกูล สนับสนุน และให้งานฉันเสมอมา ขอบคุณทุกสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับฉัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันมีชีวิตอยู่ มีลมหายใจ ขอบคุณที่ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อวัยวะทำงานเป็นปกติ ขอบคุณที่ฉันมีความแข็งแกร่งในจิตใจและร่างกาย ขอบคุณที่ฉันมีอารมณ์สมดุลทุกวัน ขอบคุณที่ฉันมีการตอบสนองเชิงบวกทุกครั้ง ขอบคุณตัวเองที่มีสติปัญญา มีสติมากมายในการแก้ปัญหา ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกื้อกูลสนับสนุนฉันตลอดไป ชีวิตของฉันโชคดีตลอดไป มีข่าวดีสำหรับฉันตลอดไป มีโอกาสที่ดีสำหรับฉันตลอดไป ฉันใช้ชีวิตด้วยการอยู่ในปาฏิหาริย์ทุกวัน ขอบคุณยามเช้าที่ทรงพลัง ในทุกวันฉันเป็นคนสดใสร่าเริง ฉันทำงานใช้ชีวิตด้วยความทรงพลัง ฉันมีความกระตือรือร้นและแอคทีฟ ฉันใช้ชีวิตด้วยความสุขสงบ ฉันได้พบความสุขสงบที่แท้จริงในชีวิต ขอบคุณการมีชีวิตอยู่ที่แสนสุขของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ